ร้อยเก้าเก้าไหมถ้าร้อยเก้า เอาเอาเร็ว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 อีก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 เจ็ดสิบห้า
ส่งแบบเซ็กซี่ส่งแบบเซ็กซี่สักวันส่งเดเดเด เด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 
อะไรดักแด้ เดี๋ยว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  เก้านาทีสุดท้าย ภายในเจ็ดสิบห้าออเดอร์
เดี๋ยวแต่พอได้ไปแก้วเลย
ไม่เมื่อกี้ผมกินไปแล้วนะแก้วผมนิ่งหมดแล้ว
นี่นี่ใช่ใช่ เอฟ ซี มีคนสั่งซื้อ
ไปเท่าไหร่แล้วไปเท่าไหร่แล้วเร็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 วอีกเก้านาทีเท่านั้น
เมื่อกี้เหลือห้าตอนนี้เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ
พ่อแม่ดอกผมหูเราตัวคือเราอยากให้ใครได้ท่องนี้
โกหกหรือเปล่า
ไม่โกหกไม่โกหกไม่โกหก
อุ้ยเห็นมาเร็ว ซอยดัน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 เร็วเร็วเร็วดัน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 จิ้มจิ้มซื้อซื้อฮอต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 
เอาขึ้นเงียบพอ
เร็ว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  จะรอครั้งเดียวเลยจะรอแบบหมดแล้วอย่างนี้
หกร้อยหกร้อยหกร้อย
เร็วแล้วครับ
โอ้ย เก่งมากเลย
ลูกได้ทอง พ่อได้ที่แขนทอง ตั้งใจมาก
อุ้ยเก่งมากเก่งมากอุ้ยทองแต่ เอฟ ซี อยากขอบคุณ เอฟ ซี ไหมอยากขอบคุณ เอฟ ซี ไหม
ค่ะขอขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่ดันให้ลานะจ๊ะน้องให้ลาได้ทอง
ผมมาเลยคุณเชียร์ผม ถามหน่อยข้างหน้าให้ผมมาด้วยหรือเปล่าจะมา
หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ไม่คนมีขอต่อได้
เรา
หกนาทีสุดท้าย
เพราะในงานคุณเชียร์แบบแบบพวกผมเป็นพรีเซนเตอร์
ทีมงานทีมงานตกใจอุ้ยพ่อโจกับน้องแต่วันนี้พ่อได้นะพ่อได้ของขวัญนะพ่อได้ของขวัญ
มันมีประโยชน์อะไรบ้าง
ของให้น้องไง
อ๋อ
ที่บ้านพ่อทองเยอะเอานี่ไปแขวนโอ้โหหัวใจคิดดูดิโอ้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนดูพ่อห้านาทีสุดท้ายห้านาทีสุดท้ายโอ้โหพ่อโจพ่อโจพ่อโจไม่เก็บนะเหรอที่แขวนทองเหรอ
ก็วางไว้ไง
อย่าให้
โอ้ยขอให้จะไม่เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาทีห้านาทีสุดท้าย
ต่ออีกสิบนาที
อีกสิบนาทีเหรอโอ้ยสิบนาทีสิบนาทีได้แน่เลยนะอีกสิบนาทีได้แน่นะ
ไม่มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ไหม
เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยเอาเลยเอาเลย
เอาถ้าถึงพันอีก
ถึงพันได้นะ
ถึง
ลิฟต์อุ๋งอิงต้องเข้าแล้วนะลิฟต์อุ๋งอิงเหรอลิฟต์อุ๋งอิงแต่วันนี้ลิฟต์อุ๋งอิงเราแถมนะเราเป็นของขวัญนะ เอฟ ซี เป็นของขวัญนะ
ไม่ถ้าผมอยู่ครึ่งชั่วโมงพวกผมเป็นพรีเซนเตอร์ไหม
อ่ะจะไม่ไประยองใช่ไหม
ผมไม่ไปเลย
โอ้ยพ่อโจ
มาถามอุ๋งอิงยัง
ดูเขาได้
เฮ้ยได้นะช่วงนี้ไม่กลับบ้านหลายคนเลยนะปกติกลับบ้านเลยเนี่ยยืนดูใหญ่เลยเนี่ยไม่กลับบ้านนะพ่อโจ เอฟ ซี นะ
คุณเชียร์คุณเชียร์ให้ผมกับลูกนี่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ที่พนักงานคุณนะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าตัวเดียวไม่พอ
บอลต่อครับ
ตัวเดียวไม่พอเขาคนเดียว
ต่อครับต่อนะ
ต่อต่อเวลา
ไม่เดี๋ยวผมมันจะไม่ทำงาน
อ๋อเดี๋ยวพ่อโจไม่ทำงานไง
ใช่ครับ
ร้อยสามสิบห้าโอ้โหมีงานไง เอฟ ซี
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่พรีเซนเตอร์ไม่พรีเซนเตอร์ไม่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 เป็นไรเราอยู่ที่หัวใจไง
เออ
ใจใจ
ใจนะใจพรีเซนเตอร์
ใช่ เราเห็นลูกถ้าพี่เชียร์คิดถึงเราถ้าพี่เชียร์รักเราก็มีโอกาสที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ได้เนาะ
ถามพนักงานวันนี้พ่อโจเราหญิงน่ารักไหมน่ารักไหมสุดยอดวันนี้สุดยอดมาก เอฟ ซี น่ารักมาก
พอพออันนี้ต่อหน้าสื่อพอพ่อโจออกไปโอ้มันแย่มาก
เขาบอกว่าน่ารักเขาเขียนน่ารักตั้งแต่ในคอมเมนต์และ เอฟ ซี บอกมานะคะนี่เปิดปลายทางให้ก็โอ้โหตะกร้าแตกเลยพรีเซนเตอร์ก็ร่วงมาแล้ว
คนชมเป็นหมื่น
คนชมเป็นหมื่นเลยตอนนี้
ถือว่าแบบพี่เชียร์ไลฟ์มา
ประสบความสำเร็จนี่คนดูเยอะสุดตั้งแต่ไลฟ์มาเลยเอาจริงจริงต้องปรบมือให้ เอฟ ซี พ่อโจกับอุ๋งอิ๋งจริงจริงหนูไลฟ์ก็ไม่ถึงคนดูไม่ถึงเลยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย
เหลืออีกสองร้อยห้าสิบนะ
ยี่สิบ
สองร้อยห้าสิบแล้วแล้วไงแล้วไงแล้วไง
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
ตอนนี้พ่อไปแล้วเนี่ยพ่อเหลือสองนาทีเนี่ยพ่อ
พูดมันดังมีประสงค์อะไร
สองร้อยห้าสิบแล้วพ่อจะไปแล้วคือไม่อยากให้เราได้ไง สองร้อยห้าสิบอยู่แต่มันมันมันจะหมดเวลาแล้วไง
ดีนะดีนะ
โอ้ พ่อเอาเอาคิวมาให้อีกได้ไหมเอาคิวมาให้ช่วยให้อีกสิ ฝากทำให้ด้วยนะพ่อแม่จ๋าฝากให้ด้วย
ทันทันอีกสิบนาที
ทันเหรอสิบนาทีทันเหรอพ่อจริงเหรอเดี๋ยวเอาให้ทันนะพ่อถ้าไม่ทันมาไลฟ์ใหม่อยากให้มาอีก เออเดี๋ยวดูหน้าเลย
ร้อยห้าสิบ
เออสองร้อยสิบ
สองร้อย
พ่อที่หนัก
จะพันแล้วพ่อนี่ตอน
จะพันแล้วอีกนิดเดียวจะพันแล้ว
แล้วพ่อ
เออ เอาแล้วพ่อที่หนัก อยากให้พ่ออยู่นะอยากให้พ่ออยู่แต่พ่อจะทันไหม
ไม่เอาใครมาคุยกันเลยไหม
เอาไม่คุยเลยเหรอ
มาคุยเลย
ใช่ใช่ใช่ทีมเตอร์หัวอาหารมาหัวอาหารแมว
เอามา มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เออ
ไปถึงไม่ยอมเขาหกทุ่มไม่เป็นไรจะขอเจ้าภาพที่เวลานั้นเอามาไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะ
ใช่
ใช่
อันนี้ไปมาเลยสินะอุ้ยหมดแล้วหมดเวลา
พ่อโจหล่อจริง
ไม่คิดว่าพ่อโจหล่อขนาดนี้เห็นไหม
อยู่ใส่
พ่อโจหล่อมากใช่ไหม
ใส่พ่อโจรออยู่ใส่
อยากให้ต่อเนี่ย ต่อมีเอาไหมจริงจริงจริงเอาไหมอยากให้มาอีก
อะไร
อยากให้มาอีกเร็วหน่อยหรือให้ไปไลฟ์หลังเวทีได้ไหมไปไลฟ์หลังเวทีได้ไหม
ยามเราเว้นยาวเลยยาว ยาวเลย
เดี๋ยวไปไลฟ์หลังเวทีได้ไหม
เออพี่เชียร์รู้รู้คำว่าย่ามภาษาอีสาน ย่าม คือเจอแล้วก็ถุงย่ามไปถุงย่าม
ยาม
มันคนละความหมายพ่อ
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไร
แปลว่า
เจ็ดร้อยเจ็ดสิบออเดอร์
อ้าว คุยกันก่อนให้รายการคือแค่แปดร้อยใช่ไหมจะได้พรีเซนเตอร์แปดร้อย
คุยกับพี่ม็อก
คุยกับพี่ม็อก
โอ้มองมาทางนี้เจ็บ
ยามแปลว่าติดใจอ๋อติดใจติดใจอันนี้ย่ามเหรอย่าม ย่ามย่ามย่ามน้องย่ามน้องกับพ่อแล้ว
ท่องคาถาปั๊บหอดพันหนึ่งสองร้อยสิบ
ไม่ถ้าตะกร้าร้อยร้อยหนึ่งนะหรือเก้าสิบเก้านะไปแน่
ไปไหน
ไม่ไป
เหมือนจะไล่เราเลย
อยากให้ดูโอ้ยเขาขายของอีกเหรอ
พ่อโจเหมือนดาราเกาหลี
แต่พ่อขายของอีกไงไงของอีกไง
พ่อโจหล่อ
อิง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 
พ่อโจหล่อมากหล่อทั้งกายหล่อทั้งใจ
โอ้ยพ่อโจจะเฝ้าอุ้งอิงอุ้งอิงอุ้งอิง
เจ็ดเจ็ดสี่ออเดอร์ เจ็ดเจ็ดสี่แล้วว่า
คุณไม่ให้คนอื่นมาไลฟ์เลยเหรอคุณจะรวยวันเดียวเลยเหรอคุณเชียร์
นี่ไงของเรานี่ไง
ไหนทองพ่อโจหล่อจริง
โอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนดู
พ่อโจหล่อและใจดีมากต่อไปเลยเอาโอ้ยผมถือว่าทำงาน
ใช่พ่อ
ดันให้ถึงพันออเดอร์จริงครับก็คือคุณเชียร์พูดคำไหนคำนั้นนะครับคือจากพันแล้วคุณจะลดมาแปดร้อยนะฮะ
คำไหนคำอะไร
ก็เปลี่ยนจากพันมาเป็นแปดร้อย
โอ้ มีคนบอกว่าสักไปคืออะไรเนี่ยสักไปยังไม่รู้เลยนะแต่ว่าอยาก support น้องจริงนะ
ใช่ใช่ใช่
น่ารักมาก
ใช่ใช่ใช่ ไม่อุ้ยสงสัยว่ามันมันอุ้ยสงสัยว่ามันทองแท้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหลูกของแท้ระดับพี่เชียร์นะลูก
ไม่พ่ออันนี้ปลอมอยู่ของแท้อยู่ในอยู่ในอยู่ในเซฟนู่น
โอ้อันนี้มันของปลอมอยู่
อันนี้ของปลอมลูก
ใช่ของแท้อยู่ในเซฟ
เซฟลูก
เออคือคือลูกเอาอันนี้ไง แล้วพ่อจะเอาอันนั้นไง
ใช่อันนี้ของหนู
ใช่
อันนี้ของพ่อ
ใช่
เปลี่ยนกัน
ตอนนี้นะคะเติมร้อยเก้าเก้าเปิดปลายทางค่ะ
เย้ ของ
ไม่เดี๋ยว
แต่พ่อไปแล้วนี่พ่อต้องไปแล้วไปแล้ว
โอ้ โหรู้สึกว่าแบบ
เขาเวลาบาดเจ็บไหมพ่อ
แปดร้อยออเดอร์ใช่ไหมให้อยู่ในแปดร้อยออเดอร์ใช่ไหมได้เป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหม
เมื่อกี้จะบอกพันนะพ่อนะต่อเก่งนะเราเนี่ยต่อเก่งนะเนี่ย
ต่อเวลา
โอ้ยนั่นแปดสิบหกเหรอวันนี้คนเยอะมากนะเดี๋ยวมือใครมาบังเนี่ยมือใครมาบังเนี่ยใครมาถ่ายรูปเนี่ยมือใครมาบังเมื่อกี้
พ่อโจเวลาไม่พอ
เวลาไม่พอ
ซื้อไม่พอ โอ้ย เวลาไม่พอ ซื้อไม่ทันคุณนะ
แต่เอาจริงนะ อยากคุยเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆนะ ไม่ได้มาแบบบอกให้ซื้อหรืออะไรนะ เอฟ ซี นะโอ้โหแล้วคน
เยอะหน่อยมาก
คนกดไลค์เจ็ดล้าน
เจ็ดล้านหัวใจ
คนกดไลค์เจ็ดล้านหัวใจอ่ะ
ฝากคนดูหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้ว
โอ้ยโอ้ยขอบคุณ เอฟ ซี เลยออเดอร์ค่ะเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยเก้าสิบโอ้โหเฮ้ย
เหลือเพียงสิบออเดอร์เท่านั้นจะได้เป็นหัวอาหารแมวไม่ไม่ใช่เหรอโอ้หนึ่งพันโอ้โห
ในแปดร้อยจะเอาพรีเซนเตอร์อาหารแมวอ่ะแต่ถ้าพันนี่โอ้โหจริงๆถ้าเอาเนี่ยแบบพ่อเอาจริงพ่อทันไหมเนี่ยเป็นห่วงพ่อเนี่ย
พอแล้วโอเคแล้วผมโอ้โหกลัวไม่ได้พรีเซนเตอร์มาไม่ทันพ่อจบแล้ว
เดี๋ยวพ่อไปไม่ทันเดี๋ยวพ่อไปไม่ทัน
ตอนนี้เป็นห่วงแต่ก่อนไม่เป็นเป็นห่วงห่วงผมแบบขนาดนี้
เออเดี๋ยวเป็นห่วงเป็นห่วงเอางี้เดี๋ยวไว้เอาใหม่ครั้งหน้าเรามาไลฟ์ใหม่เพราะวันนี้พ่อโจและคุณหญิงก็น่ารักมาก คือจะไประยองแต่ว่ามาเข้าไลฟ์ให้ก่อนด้วย
อันนี้คือกลัวผมถึงพันกลัวถึงพันออเดอร์ไงก็เลย
แปดร้อยเยอะมาก เยอะมากเลยเดี๋ยวไปหลังเวทีเอาจริงๆนะพ่อเดี๋ยวไว้ขอไปหาหลังเวทีได้ไหมได้บางอยากไปหาจริงๆนะเนี่ย
ตอนนี้อาจเวลาไม่ว่างครับ
ไม่ว่าง
ใช่ครับเวลาไม่ว่าง
ไม่ให้ว่างเหรอ
ใช่ครับ
ไม่ให้ไปหา
สินค้าเยอะมาก
อ่ะอันนี้คือพ่อพ่อต้องไปแล้วจริงๆใช่ไหมไม่ได้ไล่นะแต่ว่าเอาเอาให้พ่อทันนะตอนนี้มันทุ่มจะห้านาทีแล้ว
ใช่ครับ
พ่อทันไหมหรือว่าพ่อต้องไปแล้วใช่ไหม
คุณไม่เห็นใจผมเลยเหรอครับ คุณเชียร์ครับคุณอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาให้พ่อไปแล้ว